บริษัท ส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ผู้นำด้านผลิตภัณฑ์ขจัดควันดำ ประหยัดเชื้อเพลิง เสริมประสิทธิภาพรถยนต์ ดูแลรถที่ท่านรัก ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์ซันซอย
สมาชิก ISUZU D-MAX Highlander สองจุดห้า ดี ดี ไอ นะคะ เดินทางมาแก้ปัญหาควันดำค่ะ
ดูจากรูปการแล้วรถน่าจะโอเคอยู่ รถวิ่งออกปกติใช่ไหม
ตรวจสอบระบบเครื่องยนต์นะคะ พบว่าค่าหัวฉีดยังปกติดีอยู่นะคะ แต่สิ่งที่พบคือคราบเขม่ายางเหนียวนะคะ ที่เกาะติดบริเวณปีกผีเสื้อมากมายเลยค่ะ สำหรับ ISUZU D-MAX คันนี้นะคะ เราจะบำรุงรักษานะคะ ด้วยสารเสริมประสิทธิภาพนะคะ ผลิตภัณฑ์จากสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งค่ะ เติม บี ที วัน Super Treatment ค่ะ เพื่อช่วยยืดอายุการทำงานของระบบเครื่องยนต์นะคะ ปกป้องชิ้นส่วนอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะฟรีเครื่องยนต์ไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการวัดควันดำค่ะ ว่าค่าควันดำของรถยนต์คันนี้นะคะ จะอยู่ที่เท่าไหร่ ค่าควันดำ เก้าสิบห้าจุดเจ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เกินมาตรฐานกฎหมายกำหนดนะคะ วันนี้นะคะ ทีมช่างใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะคะ จะทำการแก้ไขอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ ทีมช่างนะคะ ก็ทำการถอดปากท่อ ไอ ดี ปีกผีเสื้อนะคะ ที่มีคราบเขม่ายางเหนียวเกาะติดเต็มบริเวณเลยนะคะ ออกมาล้างทำความสะอาดนะคะ เพื่อไม่ให้มีสิ่งอุดตันอยู่ภายในนะคะ เพราะว่าอันนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้รถยนต์เกิดปัญหาได้ค่ะ หลังจากที่ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำประกอบเข้ากับระบบเครื่องยนต์ค่ะ เพื่อระบบเครื่องยนต์ที่สมบูรณ์นะคะ พร้อมทดสอบการใช้งานค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเติมสารเสริมประสิทธิภาพค่ะ สารเคลือบบ่าวาล์วเพื่อช่วยลดการสึกหรอของบ่าวาล์วช่วยทำให้บ่าวาล์วของรถยนต์แข็งแกร่งขึ้นค่ะ เติมน้ำยาล้างหัวฉีดดีเซล เพื่อช่วยขจัดควันดำ ละลายสนิม ละลายเมือก ทำให้อัตราการเร่งดีขึ้น มีสารเคลือบปั๊มและหัวฉีด เติมสารกันหอนเกียร์กระปุก เอส สี่สิบ ลดการสึกหรอของเกียร์ อุปกรณ์ภายในห้องเกียร์ สารเสริมประสิทธิภาพตัวนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับเกียร์ ISUZU เอฟ ดี เอ็ม ดี นะคะ ทีมช่างทำการล้างท่อไอเสียนะคะ เพื่อทำความสะอาดเขม่านะคะ ที่สะสมอยู่ภายในท่อนะคะ เพื่อที่จะไปทำการวัดควันดำครั้งสุดท้ายนะคะ หลังทำการแก้ไข เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะ ว่าค่าควันดำ หลังทำการแก้ไขแล้วจะเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ ค่าควันดำเหลือเพียง ยี่สิบเอ็ดจุดสอง มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ผ่านมาตรฐานกฎหมายกำหนดแล้วค่ะ
ครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับที่ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับทาง YouTube ทาง Facebook นะครับ นะครับตอนนี้เรามาอยู่บนรถนะครับ ISUZU D-MAX นะครับเป็น Highlander
ใช่
เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับคันนี้
สองพันสิบเอ็ด
นะครับก็ เดี๋ยวจะให้สมาชิกแนะนำตัวแล้วก็บอกอาการนะครับว่าเป็นอย่างไรแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อ พัฒพลเก่งกุญชรครับอยู่นครสวรรค์นี่นะครับ
อยู่นครสวรรค์
ครับ
อันนี้
ตอนแรก
ครับ
ตอนแรกรถ ควันดำ
ครับ
จะมาทำ ทำให้ควันดำหาย
ครับ คือที่มาหลักๆคืออาการควันดำ
ใช่
ใช่ไหมครับ มีอาการกินน้ำมันเครื่องใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีเนาะแต่ว่า
ครับอันนี้
มีอาการควันดำนะครับแล้วก็
ใช่
มาเติมสาร
ใช่สาร
กันหอนเกียร์กระปุกด้วย นะครับ คันนี้ก็ทำการ ล้างท่อไอเสียไปนะครับ
ใช่ครับใช่
ตอนได้พูดคุยกับช่างช่างได้พูดคุยแล้วอะไรครับ
เขาบอกเขาถอดมาเขาบอก ท่อไอดี เพื่อไอ้น้ำมันติดเยอะเลยครับ
หยุดเยอะเลย
ดำเมี่ยงเลย
<laughs> นะครับแค่เปิด ปากผีเสื้อปีกผีเสื้อออกมาเนี่ยนะครับ
เออ ใช่
ขี้เขม่า คราบยางเหนียวติดอยู่
ครับ
ครับบอกก็ต้องล้างท่อไอดี
ครับ
นะครับแล้วก็มีการ เติมสารเสริมประสิทธิภาพด้วย
ครับ
นะครับก็มีการเติมบาวาล์วนะครับ วี ที วัน นะครับบำรุงเครื่องยนต์นะครับก่อนการทดลองก่อนการทดสอบวัดควันดำนะครับแล้วก็เติมน้ำยาล้างหัวฉีดนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับช่วยกระจัดสิ่งสกปรกภายใน
ครับ ครับ
หัวฉีดนะครับถังน้ำมัน นะครับแล้วก็ มีการล้างท่อไอเสียด้วยนะครับ
ครับ
แล้วสักครู่นะครับหลังจากการ วัดล้างท่อไอเสียนะครับช่างก็ได้ไปทดลองขับ ค่าควันดำจากเมื่อเช้า เก้าสิบห้า ตอนนี้เหลืออยู่ที่
ใช่
ยี่สิบเอ็ด เอง นะครับไปวัดอีกรอบไปต่อพรบอีกรอบ ก็ตอนนี้ก็ผ่านแล้ว
ครับ
การเสียภาษี มูลค่าเพิ่มนะครับก็อาจจะไม่ต้องเสียแล้วอันนี้ก็สบายใจ
ครับ
นะครับ หลังจากทดลองขับสักครู่เป็นไงฮะ เครื่องวิ่งดีขึ้นไหม
ดี ดีขึ้นนะ
ดีขึ้น
นิ่มขึ้นนะ
นิ่มขึ้นนะครับ คันเร่งเบา
เบา
เบานะ อาการของเครื่องยนต์เสียงของเครื่องยนต์การสั่นสะท้านเป็นไง
ดีดีกว่าเก่าครับ
ดีกว่าเก่าเนาะ
ครับ
ครับ ให้คะแนนกับรถคันนี้เท่าไหร่ครับเต็มสิบ
เก้าครับ
ให้เก้าเนาะ
ครับ
ต้องดูระยะยาว
ครับผม
นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับผลที่มาทำครั้งนี้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือการบำรุงรักษารถ นะครับ อยากฝากอะไรถึงสมาชิกที่ใช้ รถรุ่นนี้ครับ
ก็ถ้าถ้าควันดำก็มา ร้านนี้ก็ก็โอเคครับ
ครับ ครับ ก็สามารถนะครับโทรมาครับ
ไม่ ไม่ไม่ผิดหวังครับ
<laughs> ไม่ผิดหวังนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามมาก่อนได้ว่ามีปัญหาอะไรนะครับของรถยนต์
ครับ ครับ
นะครับ เรามีช่างผู้ชำนาญการนะครับคอยให้คำแนะนำ
ครับ
นะครับ อยู่ตลอดเวลานะครับ สามารถโทรมาสอบถามได้ นะครับ ก็ฝากสารเสริมประสิทธิภาพไว้ด้วยนะครับสำหรับสารเสริมประสิทธิภาพเนี่ยนะครับ
ครับ
สามารถอยู่ได้ สามหมื่นกิโลนะครับ สามารถเปลี่ยนถ่ายได้ สามหมื่นกิโล
ครับ
นะครับ สามารถสั่งซื้อนะครับผ่านทาง Facebook นะครับ ผ่าน ไลน์ แอดนะครับ แล้วก็ผ่านทาง Shopee นะครับของใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้ นะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะส่งคันนี้นะครับกลับบ้านแล้วนะครับหลังจากที่ทำเสร็จเรียบร้อย
ครับผม
นะครับ ควันดำหายนะครับ
ครับ
เครื่องเดินดีนะครับ ก็
ดีครับ
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง YouTube Channel วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับ
ใหญ่ยนต์รักรถเหมือนรถที่ท่านรัก ผลิตภัณฑ์ของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่ง เข้าโครงการลดควันดำเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม และผ่านการทดสอบภาคสนามโดยอาจารย์ใหญ่ โดยผ่านกระบวนการตรวจสอบจากห้องแลบที่เป็นมาตรฐานสากล จึงมั่นใจได้เลยว่า สารเสริมประสิทธิภาพของเราจะช่วยรถของท่านอยู่เคียงข้างท่านตลอดไป สนใจสั่งซื้อสินค้าหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อได้ที่
ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการจะหนักแค่ไหน อยากเย็นเท่าไร ให้ลองเปิดใจได้ไหมให้เราจัดการใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง คิดค้นทุกสิ่งเพื่อรถด้วยประสบการณ์ผู้คิดริเริ่มเชื้อเพลิงทางเลือกใหม่ ให้เราชาวไทยได้ใช้ราคาต่ำ ผู้นำในด้านโครงการลดควันดำ พวกเราได้ทำเพื่อยิ้มของคนไทย เรื่องคุณภาพร้านเราเอาใจใส่ โดยอาจารย์ใหญ่ธงชัยเจริญสุข คือต้นตำรับปัญหาเกียร์กระตุก ให้คุณหมดทุกข์จากรถได้จริงๆ ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการจะหนักแค่ไหน อยากเย็นเท่าไร ให้ลองเปิดใจได้ไหมให้เราจัดการใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง คิดค้นทุกสิ่งเพื่อรถด้วยประสบการณ์